ขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันเลยค่ะ สามชั้นคั่วกะปิ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องครูวรรณ-Kanogwan นะคะ ช่องที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ และก็ บางครั้งก็เป็นชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ครูวรรณได้หมูสามชั้นมาค่ะ เดี๋ยวครูวรรณจะมาทำ เมนูหนึ่งอย่างนะคะ มีชื่อว่า สามชั้นคั่วกะปิค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาหั่น หมูนี่ก่อนนะคะ เราจะมาหั่นหมูสามชั้นกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ก็ได้สามชั้น หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นก้อนขนาดนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำสามชั้น มาลวนนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ให้ท่วมเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเนื้อหมูจะได้ เปื่อยนุ่มนะคะ ขณะรวนเราจะใส่เกลือป่นลงไป1ช้อนชาค่ะ เพื่อให้ความเค็มเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ เราจะรวนให้น้ำแห้งเลยนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ นำตะไคร้นะคะ ต่อไปเป็นหอมแดงค่ะ ต่อไปก็เป็นพริกขี้หนูนะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะค่ะ ต่อไปเป็นใบมะกรูดค่ะ ต้นหอมค่ะ สับกระเทียมกันค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบ ในการทำสามชั้นคั่ว กะปินะคะ มีตะไคร้หอมแดงพริกเขียวแดงใบมะกรูดต้นหอมแล้วก็กระเทียมสับนะคะ นอกจากนั้นยังมีกะปิ และก็น้ำตาลนะคะ ก่อนอื่นเราจะผสมกะปิกับน้ำตาลค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วคนให้ละลาย ก็พักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้หมูเราก็เปื่อยแล้วนะคะ เราจะตักขึ้นค่ะ ปิดไฟก่อนนะคะ หมูเราก็ตักขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันเลยค่ะ เมื่อเราตักหมูขึ้นแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะ เมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ เมื่อเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะปิลงไปค่ะ นี่ค่ะกะปิที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไป คั่วให้หอมเลยค่ะ เมื่อกะปิหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ค่ะ หมูที่เราตักขึ้นพักไว้ลงไปคั่วค่ะ เมื่อแห้งแล้วนะคะ เราก็ใส่วัตถุดิบที่เหลือลงไปค่ะ หอมแดง ใบมะกรูดต้นหอม พริกเผา เสร็จแล้วค่ะสามชั้นคั่วกะปิค่ะ ตักขึ้นใส่จานนะคะ
สีไม่ค่อยสวยนะคะ จะให้สวยต้องใส่ ซีอิ๊วดำหวานด้วยค่ะ แต่ว่าครูวรรณไม่มีนะคะเลยไม่ได้ใส่ค่ะ
สามชั้นคั่วกะปิ
ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูสามชั้นคั่วกะปิค่ะ
วันก็นำมาใส่ในสำรับแล้วนะคะ แล้วก็ลองกินดูแล้วค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อหมูจะนุ่มนะคะ เนื่องจากเราเคี่ยวจนเปื่อยแล้วค่ะ แล้วค่อยเอามาผัดกับกะปิทีหลังนะคะ ครูวรรณก็ขอกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะ